ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับน่าสนใจครับช่วงหลังๆนี่มาซ้อมหมัดอยู่ที่สอเดชพันธ์ด้วยครับ
โอ้โหวันนี้เจอกับอินซีเหล็กครับแอรอนบอล
โอ้เดินหน้าใส่เลยครับแอรอน
หันหลังนี่โอ้โหบอกว่าเป็นนักมวยไทยนี่เชื่อเลยนะครับแอรอนบอลครับดูการยืนมวยการออกอาวุธ
รวมถึงรอยสักด้วยครับแม่บ่งบอกมากครับ โอ้โห อักขระไทยล้วนๆครับบนแผ่นหลังของหนุ่มเยอรมันครับ
เดินหน้าเข้าหาแก่นนรสิงห์นี่ไม่มีกลัวเลยครับแอรอนบอลวันนี้ เดินเบียดไปใกล้ๆอ้าวหัวหลุดครับขยับเข้าไปหลุดเหมือนกัน
อารอนบอลครับไม่ใช่อารอนแจ็คสัน
หุกซ้ายไม่โดนครับบอล
แก่นนรสิงห์ยังนิ่งๆอยู่ครับ แต่จะนิ่งนานๆก็ไม่ได้ครับ บอล หวดซ้ายไปครับ อืมหมัดหนึ่งสอง โอ้บนลงล่างครับทำได้ดีครับแอรอนบอล หวดขวาหลุดไปครับ โอ
โอ้โห
้ย
ไฟสูงครับถีบหน้าเลยครับลูกนี้
โอ้ปลายหน้าแป๊บๆเลยครับแอรอน
เดินเข้าหาเร็วขึ้นเลยครับแอรอนบอล แต่ว่าโอ้โหอาวุธจุกจิกเหลือเกินครับแก่นนรสิงห์ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวถีบเดี๋ยวเตะ
เข้าใกล้ก็รวบเอาไว้ครับ อืม โอ้ดูแกเดินนี่น่ากลัวนะครับแอรอนบอล
ไปซ้าย
ก็ จะอาศัยความพลิ้วแหละครับแก่นนรสิงห์ อืม โอ้ยโดนตบฮุกซ้าย โอ้โหบวก
โอ้โหตอนนี้พยายามเดินเข้าหาเดินเข้าแลกแล้วครับแก่นนรสิงห์เดินมาใกล้ฟันศอกดันไปครับพยายามจะใช้ศอกแต่ว่าแอรอนบอลเก่าครับ โอ้โห
รู้ทันครับ
ไม่ง่ายครับวันนี้แก่นนรสิงห์
โอ้แล้ว ล่างสูงด้วยครับแอรอนบอล โอ้ไม่แน่ใจครับว่ามีเลือดกำดาวหรือเปล่าครับบอล
วันนี้ต้องงัดเอาประสบการณ์มาสู้แล้วครับ แก่นนรสิงห์ หัวซ้ายหลุดเจอสิครับโอ้โห
หลุดโอ้ยเต็มแข้งครับโอ้หลังแอนเลยครับ
แม่ฟุต
โอ้มองค้อนครับ
ฟุตบอลก็นำไปหนึ่งศูนย์นะครับ
ยังเดินหน้าเข้าหาเหมือนเดิมครับโอ้โดนมาซ้าย
ระทึกใจครับคู่นี้ คาดเดาลำบาก
อืมหลุดทั้งคู่ครับ
เริ่มจะอาศัยจังหวะแล้วครับแก่นนรสิงห์โอ้ลื่นหรือเปล่าครับที่มุมเอาหัวซ้ายเอาวืดครับบอล เดินหน้ากดดันได้ดีนะครับไอรอนบอล
อืม แก่นนรสิงห์เองก็ดักจังหวะออกอาวุธได้ครับแต่ต้องเยอะกว่านี้อีกหน่อยครับ
พยายามไปอยู่ข้างเชือกครับไปอยู่ติดเชือก
อืมจะหักศอกไม่โดนครับอ่ะ
โอ้แข้งซ้ายดีครับชิงออกก่อน คิดเร็วทำเร็วครับ
อืมมีหักศอกสั้นๆครับแก่นนรสิงห์
พอได้แล้วก็รวบเลยครับรัดใต้ปีกดันไปติดเชือก
โอ้แข่งซ้ายครับโอ้โหโดนบอล ตีครับ โอ้
อาศัยความใหญ่เลยเลยครับไอรอนบอลครับตอนนี้ เดินเบียดติดเข้ามาอีกโอ้โหยังไม่เห็นแกถอยเลยนะครับไอรอนบอลวันนี้
โอ้แก่นนรสิงห์ถอยมากไปหรือเปล่าอะครับ
อาศัยข้างเชือกไปที่พักพิงครับวันนี้แก่นนรสิงห์ โดดฮุกซ้ายโอ้โหหมัดของบอลนี่ยาวกว่าเห็นเห็นครับ
โอ้โหงัดศอกมาครับแก่นนรสิงห์ โอเดบอลไม่สะดุ้งเลยครับ
แข้งซ้าย
เดินหน้าเหมือนเดิม
อืมดีครับ มาอีกแล้วแข้งซ้ายหลุดครับเจอครับโอ้โหที่สะโพกเต็มๆ
โอ้โห ดักจังหวะดีเลยครับแอรอน แข้งขวาครับ
โอ้ลูกนี้โดนนะครับแก่นนรสิงห์ครับโดนหมัดขวาเข้าที่หน้าอกอีก
ป้ายหน้าตีครับ โอ้วงในก็เป็นครับแอรอนบอล โอ้ตัวใหญ่แต่ไม่เกะกะไม่เก้งก้างแล้วโอ้เตะหลุดอีกแล้วโดนอีกแล้วครับแก่นนรสิงห์
พวกวันนี้หลุดหลายครั้งเลยครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเช็คระยะพลาดหรือเปล่า แต่อย่างว่าครับใหญ่อย่างเดียวไม่มีฝีมือก็เท่านั้นครับแต่นี่ใหญ่และมีฝีมือ
โอ้ย โดนซ้ายโอ้ยเข่าอ่อนเลยครับ
เดินเข้าไปครับ
โอ้ย
จะฟันศอกปักศอกไม่ได้
โอ้ตามเสียงพี่เลี้ยงบอก elbow elbow ครับแกฟันเลยครับ ไอ้ก็ตั้งรีโมทนะครับแอรอนบอล
งัดศอกอีกแล้ววงในมาตีโอ้สู้ในเลยครับวันนี้ไอรอนบอลไม่กลัว มีสะบัดทั้งศอกมีตีทั้งเข่า บอล
ไม่มีหมดจริงๆครับแอรอนบอลครับโอ้แกเติมน้ำมันอะไรเข้าไปครับ
ป้ายหน้าโอ้ยป้ายหน้านี่บังมิดเลยครับ
โอ้อาศัยใหญ่อะครับ แหมเวลาคนตัวใหญ่ครับผมนี่มันทำอะไรมันก็เห็นชัดนะครับ แข้งขวา หมัดหนึ่งสองสาม
โอ้แล้ววงในนี่ไม่มีเสียเปรียบนะครับแอรอนบอลครับกอดได้ตีครับตีเนี่ยไปที่บริเวณชายโครงกลางหลัง ไม่ใช่ว่ารัดและทำอะไรไม่เป็นนะครับ เจอศอกอีกแล้วโอ้วันนี้ช้ำครับ หน้าของแก่นนรสิงห์นี่เหมือนจะมีรอยปูดนิดครับ
อืมจะหักศอกก็ยังไม่โดนครับแก่นนรสิงห์โดนตีอีก โอ้โห แหมกลายเป็นแอรอนบอลนะครับ
ทีมงานเขาบอกเร็ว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 เร่งเลยครับ
โอ้โหจะงัดศอกครับ ไม่โดน
โอ้โหระหว่างชกระหว่างพักยกนี้ไม่ทราบไปกินอะไรมาครับพองขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งตัวใหญ่ครับแอรอนบอล โอ้แก่นนรสิงห์หายใจยาวครับ อาการไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับ
โดนเตะนี่สะเทือนทุกครั้งเลยนะครับ ขยับเข้าไปแอรอนบอลแข้งซ้ายไม่โดน แต่หมัดขวาก็ยังไม่เข้าครับ
โอ้
ฟันศอกซ้าย
ย โอ้หมัดขวาเอายังไงแก่นนรสิงห์
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ต้องกอดก่อนครับ
โอ้โหชุดนี้วิบวับวิบวับเลยครับ แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับแอรอนบอล
โอ้โหงัดศอกมาอีก
elbow elbow ครับพี่เลี้ยงมา
แหมครับได้ครับ แหม elbow ให้ครับ โอ้ไม่ทัน elbow ครับหมัดมาซะก่อนครับแหมกลายเป็น punch ครับ
โอ้วันนี้สู้ซ่าจริงๆครับยิ่งกว่าน้ำอัดลมอีกครับแอรอนบอล้
โอ ยแก่นนรสิงห์ประคองตัวแล้วล่ะครับ
โอ้โหยิ่งต่อยแรงยิ่งเยอะครับแอรอนบอลครับไม่มีหมดครับ ต่อยได้ต่อยเข้าเป้าแล้วมันฮึกเหิม เดินเข้ามาครับแข้งขวาอีกตรงกันข้ามกับแก่นนรสิงห์ครับโอ้โห
โอ้
แขนเริ่มจะห้อยแล้วครับ
แหมคนนึกนี่คึกเหลือเกินครับส่วนอีกคนนึงนี่ก็โอ้ ประคองตัวให้ผ่านนะครับ โอ้ศอกโอ้รำศอกเข้าไปครับเอาหมัดอัปคัต
โอ้โหโดนหน้าหงายไปหงายมาครับทั้งหมัดทั้งศอกครับ โอ้โหยืนโคลงเคลงโคลงเคลง จะดึงศอกกลับโอสโลแล้วเกินเจอเข่าสิครับแบบนี้
โอ้ โหเข่า แล้วก็เป็นแอรอนบอลครับนักมวยจากมุมน้ำเงินครับเยอรมนีครับคว้าชัยไปได้ครับโอ้ชนะคะแนนแบบสุดมันครับ